สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่ในช่องมินิคนหลังคันนะครับมื้อนี้เราจะพามาตอน กบตะขบนะครับ ส่วนอุปกรณ์คือบ่มีหยังหลายครับ นี่มีดคัตเตอร์ครับตัวนี้ถุงนะครับถุง ขนาด สองคูณสี่นะครับ มีคุยบักพร้าวนะครับ คุยบักพร้าวแช่น้ำไว้ประมาณ คืนหนึ่งนะครับ ใส่เข้าใส่ เอ็มร้อย หนึ่งช้อนนะครับกะปิเครื่องช้อนนะครับส้มใส่น้ำนะครับเรามามัก คุยบักพร้าวนะครับ ในขั้นตอนการทำเฮากับไปเบิ่งกันครับ มาดูงาครับที่ตอนนะครับ ครับ เป็นงานะครับเลือกงาที่บกแก่ระบอ่อนนะครับ เราใส่มีดบังนะครับ เอาครับ ใส่มีดบังแล้ว เกะออกนะครับ เกะออกนะครับ จะเป็นส่งแนวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราขูดเหยื่อมันออกนะครับขูดเหยื่อออก เหยื่อหุงมันออกนะครับ ขูดออกแล้ว เราก็ทำการผ่าถุงนะครับผ่าถุงแล้วเราก็มา คุมนะครับ คุมมันคุมอยู่ส่วนบนนะครับ อยู่ตรงกลางส่วนบนนะครับ ใส่ฟางมัดนะครับ ใส่ฟางมัดไปนะครับ อ่าเสร็จแล้วครับหนึ่งอันนะครับ เรามาจะมาดูอีก หนึ่งอันนะครับ เป็นกิ่งนี้นะครับ สวยนะครับ แตงเอาดีๆครับพี่น้อง นี่สวยนะครับ มาทำการ บังเลยครับ มีดขีดนะครับ ออกนะครับ ห่างอยู่ระหว่างประมาณสองเส้นนะครับ เอาขีดนะครับ เกออกนะครับ เบียมันออกนะครับ ขูดเบียมันออกครับ เพื่อให้มันมี น้ำมาเลี้ยงนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ ถุงมัดนะครับถุงสำหรับ มัดไว้นะครับดึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับอันที่สามนะครับบนยาครับการตอนครบแล้วครับ เบิ่งอีกจักงานนะครับ เอาเลือกงานดีๆก่อนครับ สวยอยู่นะครับแต่ว่ายังอ่อนอยู่ บัตรนะครับ แกะออกนะครับ แกะกาบมันออกนะครับพี่น้อง อ่าเนี่ยขอซูมเข้าไปใกล้ๆนี่ครับขูดนะครับ ใส่สันมีดขูดนะครับ ขูดออกขูดออกมันเกลียงๆนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นเสร็จถุงกาบปักเผานะครับ กุยมะพร้าวแช่น้ำนะครับ ครับ มัดนะครับดึงเหนียนนะครับ ครับ โอเคครับพี่น้อง เอาเป็ดพี่เลี้ยงผักหวาน แมน ไปรอต่อกันนะครับประมาณเจ็ดวันมันจะเกิดหลากนะครับ ครับผมเบื้องต้นนี้ครับตอนในเจ็ดมือนะครับ เจ็ดวันนะครับหลากกำลังเริ่มออกนะครับพี่น้อง หลากออกแล้วนะครับนี่ ครับหลากเริ่มออกแล้วครับพี่น้อง เจ็ดวันนะครับ รากกำลังเริ่มออกนะครับ ครับ กิ่งเท่าตอนไว้นะครับ พี่น้อง ต้นตะขบนะครับ พันธุ์ตะขบนะครับอาจจะเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่านะครับ ประมาณสิบกว่ากิ่งยี่สิบกิ่งนะครับ ตอนไว้นะครับ ชมกันนะครับ นี่ครับ กำลังตอนใหม่ก็มีนะครับ เริ่มแตกรากแล้วครับ ตัวนี้ก็ได้ ครับแบบผักหวาน ตะกบนะครับนี่ครับเห็นบ่รากมันนะครับ พี่น้อง อ้าวโฟกัสเนาะ พี่น้อง เริ่มแตกรากแล้วครับ ตะขบนะครับ พี่น้องพันตะขบ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี้แล้วครับ ที่การเพาะ ขยายพันธุ์ต้นตะขบนะครับ พี่น้อง มาเบิ่งกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเพื่อเป็นเทคนิคดีๆนะครับ ครับกิ่งเท่าตอนไว้นะครับ โอ้หย่อนเสียงพี่น้อง กิ่งกระโดงนะครับ แต่กิ่งกระโดงครับจะเกิดดีครับ แต่ว่ากิ่งกระโดงจะบ่ค่อยเกิดปานใดนะครับ กดไลค์กดติดตามช่องมินิคนหลังคันในเด้อครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับ มาทาน